ดูภาคใต้ไปล่องใต้กันบ้างนะคะ ที่จังหวัดกระบี่ค่ะเป็นอีกสนามเลือกตั้งที่น่าสนใจนะคะ การเลือกตั้งครั้งหน้าจาก2ที่นั่งจะมีพื้นที่ถึง3ที่นั่งด้วยกัน หลายพรรคการเมืองนั้นก็หวังจะไปกวาดที่นั่งให้ได้ทั้งหมดทั้ง3ที่นั่งนะคะ ติดตามรายละเอียดได้จากคุณกวีพงษ์เทียรกุลค่ะ
นายวศิน สิริเกียรติกุลว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกล ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนหมู่บ้านชาวประมงในเขตเลือกตั้งที่1จังหวัดกระบี่เพื่อเสนอทางเลือกแม้ทราบดีว่าตัวเองเป็นมวยรองไม่มีฐานเสียงทางการเมืองแต่ผ่านประสบการณ์เป็นนักการทูตอาจารย์สอนพิเศษในมหาวิทยาลัยล่าสุดยังเป็นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการปปช.และกรรมาธิการอีกหลายคณะจึงพร้อมเดินหน้าผลักดันนโยบายให้สอดคล้องกับพื้นที่โดยเฉพาะปัญหาราคาปาล์มตกต่ำสวนทางกับราคาปุ๋ยที่สูงขึ้นหากได้รับเลือกตั้ง
ท่านอาจจะชอบพรรคการเมืองพรรคไหนเป็นพิเศษ แต่วันนี้ วศิน จะบอกพี่น้องประชาชนเสมอว่า หัวใจท่านสีอะไรก็ตาม จะสีเขียว สีแดง วันนี้ขอได้ไหมครับ ขอให้เป็นสีขาวก่อน เรามาพินิจพิจารณาใช้ระยะเวลากว่าจะถึงเลือกตั้งวันนี้เราก็ไม่มีพระราชกฤษฎีกาประกาศเลือกตั้ง ขอให้เขาเป็นหัวใจสีขาวกันครับ มาฟังผม มาฟังพรรคก้าวไกล มาฟังสิ่งที่ผมจะนำเสนอนโยบายดีๆเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง สุดท้ายท้ายสุดผมก็เคารพเสียงส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนอยู่ดีครับ ถ้าเขาลงคูหาแล้วเขาตัดสินใจเลือกใครเนี่ย ผมเคารพครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องและเป็นชาวกระบี่ แล้วก็ทุกคนก็มุ่งหวังที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน
การเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าทำให้ว่าที่ผู้สมัครหลายคนรวมถึงนายธนวัฒน์ ภูเก้าล้วนจากพรรคประชาธิปัตย์เร่งลงพื้นที่แนะนำตัวแม้จะเป็นผู้สมัครหน้าใหม่แต่ผ่านประสบการณ์เป็นนักธุรกิจเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรตั้งแต่อายุ 21 ปีที่สำคัญตระกูลภูเก้าล้วนทั้งลุงและบิดาครองสนามเลือกตั้งเทศบาลเมืองกระบี่ต่อเนื่องยาวนานกว่า 40 ปีทำให้นายธนวัฒน์มั่นใจว่าจะนำพาพรรคประชาธิปัตย์กลับมาครองที่นั่งในเขตเลือกตั้งที่1อีกครั้ง
ในโอกาสข้างหน้าต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่ายังเป็นสถาบันทางการเมืองที่ยังอยู่คู่ คนใต้แล้วก็ยังอยู่คู่ประเทศไทยอยู่นะครับแต่ว่าเราจะขับเคลื่อนอย่างไรก็ตามที่ให้นโยบายแต่ละอย่างเนี่ยเป็นรูปธรรมเป็นที่คาดหวังได้ของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งผม เป็นนักปฏิบัติครับผมเป็นนักธุรกิจมาก่อนนะครับแล้วก็ เป็นคนที่ ยืนมาด้วยขาตัวเองนะครับแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานจริงจังนะครับจะพยายาม ทุกวิถีทางครับที่จะทำให้ปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยถูกแก้ไข
แต่การเลือกตั้งครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยหวังกวาดที่นั่งในแถบจังหวัดชายฝั่งอันดามันรวมถึงจังหวัดกระบี่หลังเคยทำสำเร็จมาแล้วดึงนายกิติ กิติธรกุลเลขานุการและเป็นหลานชายนายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่7 สมัยลงรับสมัครในเขตเลือกตั้งที่1พร้อมประกาศให้นายสมศักดิ์เป็นแม่ทัพในการกวาดที่นั่งทั้ง3เขต วันนี้นายกิติเดินหน้าหาเสียงชูผลงานของพรรคที่สามารถผลักดันให้เกิดขึ้นในจังหวัดตลอด 4 ปีที่ผ่านมา
ถ้าผมได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องในเขตอำเภอเมืองและอำเภอเหนือคลองนะครับ ผมก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้อยู่ดีกินดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องไฟแสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับ หรือว่าเรื่องระบบประปานะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการดำรงชีวิต
การเลือกตั้งที่ผ่านมาจังหวัดกระบี่มีสสเพียง2ที่นั่ง เขต1เป็นของนายสาครเกี่ยวข้องจากพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนเขต2เป็นของนายสถิตพงษ์เกี่ยวข้องจากพรรคภูมิใจไทย น้องเขยนายสมศักดิ์ แต่การเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น กระบี่จะขยับขึ้นเป็น3ที่นั่ง สำหรับสนามเลือกตั้งเขต1ล้วนเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ อย่างไรก็ตาม ทั้งพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยต่างมีพี่เลี้ยง เพราะเกิดในตระกูลการเมืองที่ครองพื้นที่มายาวนาน แต่สำหรับพรรคอนาคตใหม่เดิม เคยได้รับคะแนนในเขตเลือกตั้งนี้มากถึง 20,000 คะแนน ส่วนการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น มีผู้ใช้สิทธิ์อายุระหว่าง 18-35 ปี มากถึง 35,000 คะแนน พรรคก้าวไกลหวังจะได้รับคะแนนจากกลุ่มนี้60%ส่วนกลุ่มอื่นจะถูกแบ่งกันไป กวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน